ดอกผักกาดกองเต็มเลย ดอกผักกาดกองเต็มเลย น้ำลงแล้วจ้า ปกตินะปีที่แล้วมันขึ้นมานี่แล้วปีนี้ลงไปแล้ว ลงไปแล้วแต่สุโขทัยไม่มีเขื่อนนะ สุโขทัยไม่มีเขื่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้นกแตกรังเนาะ แตกรังกันแบบ พอตรงนี้ตกใจหมดเลย จะส่องน้ำนี่ ดอกผักกาดกองเต็มเลย ดอกผักกาดกองเต็มเลย น้ำลงแล้วจ้า ปกตินะปีที่แล้วมันขึ้นมานี่แล้วปีนี้ลงไปแล้ว ลงไปแล้วแต่สุโขทัยไม่มีเขื่อนนะ สุโขทัยไม่มีเขื่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้นกแตกรังเนาะ แตกรังกันแบบ พอตรงนี้ตกใจหมดเลย จะส่องน้ำนี่ ดอกผักกาดกองเต็มเลย ดอกผักกาดกองเต็ม นกแตกรังกัน ท้องฟ้าก็ประมาณนกกระปูดอยู่ตรงนี้เนี่ย ท่าน้ำเนี่ย ท่าน้ำตรงบ้านวาดเนี่ย นี่ดอกปากกากองใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใช่ดอกปากกากองเนาะ อยู่ตรงนี้เลย ที่เขาเลี้ยง ปลาทับทิมอยู่ตรงนี้ หน่อไม้อะไรที่ปลูกไว้อะ หน่อไม้เผาข้าวหลามเหรอ ไอ้ตัวอะไรอะ <laughs> ตัวอะไรมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลย นกกระปูดออกมาดูตัวหน่อยเร็ว เรียกมันจะออกมาไหมนะ เอาหอยทาก เรียกนกกระปูดมาดูหน่อยดิ อยู่ไหนเอ่ย เพื่อนๆอยากเห็นตัวนกกระปูดออกมาเร็วๆอุ้ย ตกใจ ไปละแค่นี้พอ เสียงนกร้องใหญ่เลย นกแตกรังกันนะ ท้องฟ้าก็ประมาณนกกระปูดอยู่ตรงนี้เนี่ย ท่าน้ำเนี่ย ท่าน้ำตรงบ้านวาดเนี่ย นี่ดอกปากกากองใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใช่ดอกปากกากองเนาะ อยู่ตรงนี้เลย <laughs> ตกใจหมดเลย นกกระปูดออกมาดูตัวหน่อยเลย